อืม
มานั่งกินข้าวทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน
ข่าวได้ไหม
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ปิ้งไก่ ปิ้งปลา ตำบักถั่ว
กินเด้อข้าวเฮานี่
มากันอยู่พี่น้อง หลายคน
อ๋อ
กินกิน
เอาไปให้เอื้อย
มันเป็นไก่คุณสะออน โง่มาโลด บ้าบอกว่าเป็นของคุณโบ
ถึง
มันโง่มาเป็นลุงต่อเลย ไข่พันบ่
อืมไก่พันธุ์เบิ่ง
ก็สิหันแหล้ว
ไม่อยากจะพันแล้ว ตำถั่วกับแดก
ไม่กินยังไม่
เดี๋ยวไปแดกก็เจ้าหอม
ของมือกูบายตำถั่วก็เพ่นแหละ
จะจะวาง
น้ำน้ำเพิ่นอยากกินน้ำ
ออกมาจากบ้านแต่สิบโมงพี่น้องมาของงานจากโมง
ใส่ขวดน้อยเฮ้ยไหน
แม่
เที่ยงเพิ่ง
ไอ้ดาวก็
อืม
เที่ยงครึ่งจนบ่ายโมง
จ้าขวดน้ำไป
สองชั่วโมงกว่า
มาหอด
น้ำพอมาครับ
บ่ายโมงสิบ
อืมเอาโลดขวดน้ำก็ได้ผู้ใหญ่ก็กินขวดใหญ่เอ้า
นี่คือ จะมาตรวจแซ่บแท้
แซ่บบ่
เนาะ
อืม
คิดฉันมาซื้อกินอะไรเป็นอันแซ่บบ่ละแม่
แล้วไม่ก่อนไหม
ชื่อน้ำปลาแดกก็จะมาไหวครับ
<laughs>
ขนาดปลาแดกก็ยังแซ่บก็ยังหอม
บ่เลยเพชรนี่แม่เมื่อ
ก็จะไปไหนก็จะบอกขาย
โอ้ ลุกเลยไง พื้นที่สีเต็มเลย
อืม
โอ้คือการเลยอันนี้กันไม่ได้โลภ นี่ข่าวได้พี่น้อง
ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มันก็พี่น้องเด้อกินข้าว ได้นะครับ ปลาเผาเนาะ
อืม
ตกไปโลกเลย เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว มันเป็นแค่นี้คือบ้านตัวเองมันเป็นอะไรก็ได้
ตำบักถั่วพี่น้อง
อันนี้อะไร
แค่แม่ขาดตาครับเนี่ย
อืมเอามาบ้างดีกว่า
อืม
แม่กินแล้วเราไปเศร้าสุดก็เจ้าเราไปถ่ายรูปญี่ปุ่นน่ะ
บ่เห็นยายครับไปวันนั้น
ไปเศร้าสุดแล้วถ่ายรูปพุ่น
หนูมากิน
อืมบ่อนถ่ายรูปทางนั้น
บรรยากาศได้จังเบิ่งน้ำลำ
มามาล้างจาน เดี๋ยวยังตามไปหยุด หาปลาแดกนี่เนาะ
เขาสิแห่หยังอยู่เนาะยามแลงแห่อยู่เนาะ
ภาษาเพิ่น
อืม
เอากำลังที่นะภาษา
บ่แม่นมื้ออื่นบ่
แม่มันนี่นะ
คือแห่คุมื้อ
อืม
แห่กูมึก
บอก เขาแห่มันนี่
จักว่าเขาแห่มื้อนี้บ่
แห่มือเดียวแห่ลายมือแห่
บ่ฮู้ แม่นบ่
แสดงมึงบอกเขาไปแห่มาเฮ้ย
อย่าไปทิมน้ำเด้อ จักจะมาเด้อ
กุหลาบกัน
เรียบหายทำน่ะ
กุหลาบกุหลาบ
เป็นเลย หึคนใหญ่กันนะ
บ่ได้ว่าแต่แง่กว่าสิแล้ว
คนมา
โหเอามาลูก
หายใจจนปวดหัวท้อง อีนันได้อาเทนมาน่ะ
อืมกูบ่ได้มาปีนั้นน่ะกูบ่ได้มานำสู ร้อย
ปีจริงท้องนั่น
มาลูกมา
นั่นท้องเขา ซื้อผ้าบอก
แต่ว่ามานำกัน เนาะซุเฮา
มานำกันปีนั้นนะ
ข้าวบนหนึ่งปลานะ
สบายดี
ซุมเราก็มาบ่
มาเด้
อืมมาคือกันนั่นแหละ
โง่น
โดย จับได้บ่ อ่ะกินก่อนที่ป้าขันจะจับไป
เป็นโซนเป็นเต็นท์เป็นเต็นท์นั่นเนี่ยเขาเจ้า ชุดใหญ่ใหญ่โตเป็นเนาะ
โอ้สาวมันนะเจ็บ
ตำถั่วแซ่บอยู่เนาะ แต่ว่ามันบ่อยากแหลก
กินมาเบิดซ้ำค่ะ
ปลาแดกข้าวแซ่
แซ่บอยู่ได้ตำถั่วน่ะ
เก็บเอาสิบพันนะบักลายหนึ่ง อยู่ในอันนั้นรักษามันเก่านะ
อืม
โอ้มันกวาดมาดูโอ้เขาจะกินแบบนี้เนาะ
นั่นแหละ นางเขาเจ้าก็ให้มันไปซื้อมาดอกรักตาม
สั่ง
มันไปซื้ออยู่ได้ทางแห่งไฮไลท์กว่านี้ ไปที่หนึ่งขายอ่ะ
ตรวจมันดู
ซื้ออยู่เรือนเจ้านะบ่
พวกใหญ่ๆที่เขา อาย
มันเจ้าก็ไปซื้อที่รักตาม
ผู้บ่าวใหญ่นะบ่ซื้อ ซื้อมาแล้ว
มันขายเบิดเหล้าแล้วรวยเขาไปขายขายกันต้องปั่นกันเนี่ยพัน
อืม
ใจเฮ็ด
มาเลาะพี่น้องเอ้ย ร้านกุ้งแจ่วคนดัง แจ่วคนดัง อืม
นี่หยิบมาเลย เออนั่นนะเอา
ข้าวเกรียบ เป็นจั่งใด
ครับก็เหลือคนละอันเพราะว่ามันมีแค่สองสีแล้ว ครับผมสามถุงเจ็ดสิบมีทุเรียนกับเห็ดหอมสองรสชาติ สามถุงเจ็ดสิบพันถุงเดียวสามสิบมาสามถุงไม่ใช่ เอาถุงเดียวป่ะ สามสิบ หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย อ่า เป็นมือที่สามของความของ อ้าว
ซื้อมาฝากเด็กน้อย
ที่อายุ ใส่กับไปด้วยกันเนาะหนึ่งสองสามสี่สองนี้ถ้าแปดพันกีบเนาะมาจัดโปรให้นะปกติ ปกติแผ่นสามสิบสามแล้วแต่ว่าที่งานจัดโปรให้เหลือสามแปดพันกีบเนาะ เอาใส่ถุง
โซน โซนขายเครื่อง
งามผืนหนึ่งแปดสิบสองผืนแสนห้าเลแล้วเลแล้ว เลเด้อเลเด้อชิ้นใหม่งามๆผืนหนึ่งแปดสิบสองผืนแสนห้าเลแล้วเลแล้ว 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 เลเด้อเลเด้อชิ้นใหม่งามๆผืนหนึ่งแปดสิบสองผืนแสนห้าเลแล้วเลแล้ว
ผ้าถุงพี่น้อง
เลเด้อเลเด้อชิ้นใหม่งามๆผืนหนึ่งแปดสิบสองผืนแสนห้าเลแล้วเลแล้ว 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 เลเด้อเลเด้อชิ้นใหม่
สาวพรคนดังเนาะ
อ๋อคันบ่กล้าแล้วก็ย่า
ขายเล่ตัวหนึ่งสามสิบห้าวันสามโต้รุ่นแสนหนึ่งขายเล่ขายเล่เสื้อแขนยาวเล็กน้อยตัวหนึ่งสามสิบห้าวันตัวหนึ่งห้าสิบวันเข้ามาเลือกเข้ามาเบิ้งขายเล่ขายเล่ เล่แล้วเล่แล้วส่งเล็กน้อยขายเล่ตัวหนึ่งสิบวันเล่เด้อเล่เด้อสิบวันสิบวันเด้อส่งยินเล็กน้อยขายเล่ตัวยาวเล็กน้อยตัวหนึ่งสามสิบห้าวันตัวหนึ่งห้าสิบวันเข้ามาเลือกเข้ามาเบิ้งขายเล่ขายเล่
เสื้อเด็กน้อยส่งเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ซื้อมาฝากท่านว่าน้อย
เล่แล้วเล่แล้วส่งเล็กน้อยขายเล่ตัวหนึ่งสิบวันเล่เด้อเล่เด้อสิบวันสิบวันเด้อส่งยินเล็กน้อยขายเล่ตัวหนึ่งสามสิบห้าวันสามโต้รุ่นแสนหนึ่งขายเล่ขายเล่เสื้อแขนยาวเล็กน้อยตัวหนึ่งสามสิบห้าวันตัวหนึ่งห้าสิบวัน
ชุดใส่สบายสบาย โซนกลาง โซนเวทีกลางพี่น้อง ทุกๆคืนก็จะมีการจัดแสดง
เด้อเลเด้อชิ้นใหม่งามๆผืน
มา
สองผืนแสนห้าดีแล้วดีแล้ว เลเด้อเลเด้อชิ้นใหม่งามๆผืนแปดสิบสองผืนแสนห้าเลเด้อเลแล้ว
สุด
เลเด้อเลเด้อชิ้นใหม่งามๆผืนแปดสิบสองผืนแสนห้า
เวทีกลาง
แล้วกูก็เมื่อยอย่างที่เรากูก็ออกกันอันนี้
เออ
รู้สึกขาไปติ
บ่มีหยังหลายนะ อ้อ ผัวจะไปไส
เอาไปสามคน
แน่ ผัวปะล่ะ เข้าโซน
มาเด้อแปดสิบทั้งนี้เด้อ
<laughs> เลาะต่อไปพี่น้อง คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย ไหว้ขอพรได้มาแล้วก็ต้องได้เข้าพี่น้อง คนหลายแฮงพี่น้อง คนหลายแฮง
เป็นปัจจัยอยู่หนึ่งแสน
บสาธุตามมาด้วยศรัทธาของแม่ออกผู้วัน มาจากบ้านโคดเมือง จำพรมีหาสิบพันกีบแล้วก็แม่ออกทองไม้ มาจากบ้านเวียงใสเมืองอาจสะพังทองมีว่าอุปโมทนา เป็นปัจจัยอยู่สาววันกีบสาธุ ขอสาธุสาธุเด้อที่สาวดีแม่ความเจ็บยาสุได้ความไข่ยาสุมี ให้มีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์ยาสุมีมาต้องเนาะให้สมปองดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อ ต่อมาก็ขออนุโมทนาบุญนำแม่ออก แม่ออกกอง
ฮะ
ปา วินามาจาก ป่าชยามุงคลนครไกรสอนพระวิหารหัวอุปโมทนาเป็นปัจจัยอยู่หาสิบพันกีบแล้วก็ตามมาด้วยแม่ออก สุขลัก สุภลักสุภลักเนาะ หัวอุปโมทนาเป็นปัจจัยอยู่หาสิบพันกีบสาธุ อนุโมทนาสาธุการนำต่อมาก็ขออนุโมทนาบุญนำแม่ออกกายมาจากบ้านดงดอกไม้หัวอุปโมทนาสาวพันกีบและตามมาด้วยศรัทธาของพระองค์เวียง
จั่งใดเฮ็ดแนวใด
มาจากบ้านนาดุง